อีกเรื่องที่เกาะติดก็คือการกู้เงินกว่า สองพัน ล้านบาทของอบจ.สงขลาเพื่อนำมาซ่อมสร้างถนนค่ะเรื่องนี้จะมีผลเกี่ยวพันกับประชาชนซึ่งหลังจากนี้จะต้องรับภาระหนี้นะคะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้ผ่านไปกว่าสองเดือนเรื่องยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของผู้ราชการจังหวัดสงขลาขณะที่ภาคประชาชนเองก็ยื่นให้ตรวจสอบเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกสภาอบจ.สงขลาว่าเป็นไปโดยชอบตามกฎหมายหรือไม่ กรณีองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.สงขลาเตรียมยื่นเงินกู้จำนวน สองพันเก้า ล้านบาทเพื่อนำมาใช้การในการซ่อมถนนหลังจากที่สภาอบจ.สงขลามีมติเห็นชอบไปเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ขณะนี้เรื่องยังอยู่ในขั้นตอนของการส่งมาให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาเพื่อจะส่งผ่านเรื่องส่งไปต่อไปยังองค์กรที่มีอำนาจในการยื่นกู้ว่าสามารถไปต่อได้หรือไม่ค่ะ โดยเงินกู้กว่า สองพัน ล้านบาทจะแยกกู้จากสององค์กรด้วยกันนะคะ องค์กรแรกก็คือกู้จากกองทุนส่งเสริมกิจการอบจ.จำนวน หนึ่งพันสอง ล้านบาท และอีกส่วนคือกู้จากสถาบันการเงินจำนวน หนึ่งพันเจ็ด ล้านบาท โดยเงินกู้ในส่วนของกองทุนส่งเสริมอบจ.ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของผู้ราชการจังหวัดสงขลาซึ่งภาคประชาชนคัดค้านประเด็นนี้อย่างต่อเนื่องพร้อมกับเรียกร้องให้ผู้ว่ายับยั้งการกู้เงินกว่า สองพัน ล้านบาทด้วยเนื่องจากเห็นว่าไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนค่ะ
เอาอควาเรียมคือไอ้
อีกทั้งการดำเนินการผิดขั้นตอนไม่มีแผนการใช้เงินที่ชัดเจน
อควาต้า เอ ปี
และอาจจะเป็นการยัดเยียดหนี้ก้อนโตให้กับคนสงขลารับผิดชอบ
เงินกู้ก้อนนี้เป็นอันตรายมากต่อคนในสงขลาเพราะเราจะเป็นหนี้กันระยะยาว และเรื่องนี้ผมจึงวิงวอนไปยังท่านผู้ว่าซึ่งเข้าใจว่ากระบวนการตอนนี้อยู่ในชั้นของการพิจารณาของผู้ว่านะครับเรื่องนี้ท่านอนุมัติไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าขัดทั้งระเบียบขัดทั้งความรู้สึกขัดทั้งเอ่อเรื่องของคนในสงขลาทั้งทั้งจังหวัดเลย
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสมาชิกอบจ.สงขลาเดินทางเข้าพบนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเพื่อสอบถามความคืบหน้าในการพิจารณาเงินกู้กว่า สองพัน ล้านบาทซึ่งภาคประชาชนตั้งข้อสังเกตค่ะว่าเป็นการทำเกินอำนาจหน้าที่ของสมาชิกสภาอบจ.ซึ่งควรเป็นฝ่ายตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารหรือไม่
ได้ยื่นไปทั้งหมดรวมไปด้วยว่าทั้งจริยธรรมด้วยนะครับว่าให้มาตรวจสอบจริยธรรมของสจนะครับว่า ว่ามันใช่หน้าที่ของเขาไหมนะครับที่มากดดันนะฮะหรืออาจจะใช้คำว่ากดดันเลยได้มากดดันผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อจะให้รีบ นะฮะ อนุมัติหรือตอบ เรื่องที่ผ่านสภาอบจมาแล้วครับ
ท่านไปค้นดูระเบียบ ดูว่าหน้าที่ของสภาจังหวัดน่ะมีอะไรบ้าง นะครับทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ไม่ใช่ผมให้คุณไปทำหน้าที่ตรวจสอบแต่คุณดัน เมื่อคุณเป็นผมจ้างคุณมาเป็นรปภเนี่ยแต่ดันคุณไปเข้ากับไอ้พวกที่มัน มันมันมางัดแงะเนี่ย นะครับเข้าใจบทบาทใช่ไหม
ขณะที่จังหวัดสงขลาก็ยืนยันนะคะว่าการพิจารณาเรื่องเงินกู้เป็นไปตามระเบียบปฏิบัติซึ่งกำหนดเอาไว้เป็นหลักอยู่แล้วโดยจังหวัดสงขลาไม่มีอำนาจตัดสินใจว่าจะอนุมัติเงินกู้ส่วนนี้หรือไม่มีอำนาจแค่การให้ความเห็นและการส่งต่อไปยังองค์กรที่อบจ.สงขลาขอกู้เท่านั้น
รองได้ไม่มีใครครอบงำ พวกเราอยู่กันนี่ไม่มีใครครอบงำเดี๋ยวเราพิจารณา พิจารณาให้อย่างอย่างดีเพราะอะไรครับ อันนี้ก็คือหม้อข้าวของผู้ว่ารองผู้ว่าท้องถิ่นหัวหน้าสำนักงานจังหวัดด้วยท่านพี่โพดเป็นหม้อข้าวผมเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพวกผมมีหน้าที่อันที่หนึ่งคือ ตามกฎหมาย ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับก็เดี๋ยวใครไปร้องปปชหาพวกผมไม่ทำตามกฎหมายผมก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดอีกส่วนที่หนึ่งนะครับส่วนที่สองเนี่ย เราคำนึงถึงประโยชน์พี่น้องประชาชนเราไม่ได้ทำงานตามใจใคร นะท่านสบายใจได้เลยจังหวัดสงขลาไม่มีนะครับ
การกู้เงินจากกองทุนส่งเสริมกิจการองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีระเบียบกำหนดชัดเจนค่ะว่ากู้ได้ไม่เกินสามเท่าของเงินสะสมที่มีอยู่ในกองทุน ซึ่งขณะนี้อบจ.สงขลามีหนี้สินกับกองทุนประมาณสองร้อยล้านบาททั้งนี้จังหวัดสงขลาสามารถพิจารณาเห็นชอบหรือว่าไม่เห็นชอบให้กู้เงินได้ แต่ถ้าหากเห็นชอบก็ไม่จำเป็นต้องเห็นชอบตามกรอบวงเงินที่อบจ.สงขลาเสนอมาค่ะ